สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับช่อง เอเนลวีซี นะฮะ วันนี้เราจะมารีวิว Add-on Dragons ใน Marketplace นะฮะ ราคา 990 minicoin นะฮะ อ่ะ เริ่มกันเลยนะ โอเคฮะ อย่างแรกเราจะใช้เกล็ดมังกรนะฮะ เกล็ดมังกรเนี่ยสามารถ craft เป็นพวกเกราะได้เลยนะฮะ อย่างเช่น Poison Dragon นะฮะ ซึ่งเกล็ดพวกเนี้ย เกล็ดอย่างเช่นเกล็ด Poison อ่ะ มันจะแบบได้มาจากการฆ่ามังกรที่แบบเป็นมังกรพิษอะไรเงี้ย ได้มาจากการฆ่ามังกรนะ ต้องเป็นมังกรพิษด้วย เพราะว่า บางตัวมันแบบมันจะ drop เกล็ดของมันเองเลยนะ อย่างเช่นมังกรน้ำแข็งมันก็จะ drop ของเกล็ดน้ำแข็งนะ อธิบายง่ายๆนะ แบบให้เข้าใจ อันนี้ดู คือคุณภาพของเกราะมันแบบเหมือน Netherite นะ เกราะ Netherite อะไรเงี้ย แต่แค่คุณภาพมันนะ มันก็ดีแหละ แต่ว่ามันไม่มีสถานะ knockback เหมือน Netherite ไง แต่ว่าคุณภาพมันเหมือน Netherite มา ต่อมาก็เป็น Thunder นะฮะ เกล็ดสายฟ้านะ ก็ประมาณนี้ไปหนึ่งนะ นี่ Thunder Dragon Helmet นี่ เฮ้ย วางไม่ได้ไปหนึ่ง โอเค นี่ Thunder Dragon นะ เนี่ย อะไรเงี้ย ง่ายๆ อธิบายง่าย อธิบายง่ายๆนะฮะ ผมตัดเสียง2รอบแล้วนะ เพราะเผลอกด delete ไป นี่นะ ไปหนึ่ง ใส่นะ จ้าบมากทุกคน โคตรดู โคตรจ้าบอะทุกคน เนี่ย จ้าบมากอะ ไปหนึ่ง เอ้ย เพื่อนจอยเข้ามา เตะไปหนึ่ง เซิร์ฟเวอร์แหลกนะฮะ โอเค เตะละ โอเคอะ แล้วก็ต่อมาก็เป็น Crystal Dragon Dragon Scale นะฮะ ก็แบบมันก็ปกตินะทุกคน ก็ craft เหมือน craft เกราะ ปกตินะทุกคน ง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะทุกคน ใครไม่เข้าใจนี่ผมก็ไม่รู้ละ ผมก็อธิบายไม่ถูกแล้ววันนั้นอะต่อมาก็เป็น เกล็ดไฟนะ ผมก็หยิบให้หมดเลยนะ เกล็ดน้ำแข็งด้วย เนี่ย แล้วก็ craft ได้ตามปกตินะท่านผู้ชม เนี่ย craft เหมือนแบบปกตินะ เหมือนแบบเวลา craft เกราะหนังอะไรเงี้ย craft เกราะทัน craft เกราะปกตินะทุกคน ง่ายๆนะ ประมาณเนี้ย โอเค ต่อมาก็เป็นแบบ พวกดาบนะทุกคน ก็เอาไม้ stick มานะ craft ประมาณนี้ ผมก็จะเอาดาบมาเลยนะ craft ดาบเลย Fire Dragon Sword แล้วก็ Ice Dragon Sword คือเสียงผมจะไม่แบบไม่ดูเหมือนแบบ ผมเสียงผมจะร่าเริงหน่อยนะ เพราะว่าแบบ คือผมเพิ่งไปซื้อไอ้ อะไรวะ ภาษาไทยมาโคตรดีนะท่านผู้ชม ผมก็ร่าเริงหน่อยนะ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อนะฮะ แพ็คมาแพ็คใหม่นะฮะ เวอร์ชัน1.21.50 ป่ะนั่นแหละ เนี่ยอย่าลืมไปอุดหนุนรัชนนท์ด้วยนะฮะ พี่รัชนนท์โคตรดีนะทุกคนอย่าลืมไปอุดหนุนนะ ราคา25 บาทเอง ภาษาไทยโคตรถูกนะท่านผู้ชมอ่ะมา อันนี้ก็เราก็จะเริ่มที่ขวานสายฟ้านะ ตีมันจะมีเอฟเฟกต์สายฟ้าด้วยทุกคน นะผมไม่รู้ว่ามันแบบจะติดสถานะเชื่องช้าหรือเปล่านะ ติดสถานะ slowness หรือเปล่าไม่รู้นะอ่ะนี่ก็เป็นแบบดาบพิษนะ ก็ตามชื่อเลยดาบพิษมันแบบติดพิษด้วยนะเนี่ย โคตรดีนะท่านผู้ชม ต่อไปก็เป็นดาบคิตันนะประมาณนี้ ก็เป็นเอฟเฟกต์แบบคิตัน อันนี้เกตคิตันมันน่าจะหามาจาก คือมังกรคิตันมันน่าจะเกิดใน The End มั้งนะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะเกิดใน The End แหละ นะผมก็ตีเนี่ยอ่ะ อันนี้แค่เป็นเอฟเฟกต์ไฟเฉยนะทุกคน มันไม่ติดไฟนะ นี่ก็เป็น Ice Dragon Sword นะ ก็มีแต่เสียงนะทุกคนไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะ แต่ก็น่าจะติดสถานะแหละ โอเคมา ต่อมาก็มาที่เกาะมังกรนะฮะ ผมบอกเลยนะเกาะมังกรต้องใช้เกาะม้านะ แล้วเกล็ดอะต้องสำคัญเลยนะ ซึ่งเกล็ดอะใช้ได้ทุกอันเลยนะเกล็ดไฟแกะ เกล็ดน้ำแข็งเกล็ดสายฟ้าเกล็ดพิษเกล็ดอะไรเงี้ยได้ทุกเกล็ดอะเกล็ดคริสตัลอะไรเงี้ย มันเอาไป craft เป็นเกาะมังกรได้เลยนะแต่ว่าต้องใช้อานม้าด้วยนะ ไม่ใช่ดิ เกาะม้าเนี่ยอันนี้ก็ต้องแบบใช้เป็นเกาะเพชรนะเกาะม้าเพชรนะ เนี่ยอันนี้ก็เป็นเกาะทองเพชรนะทุกคน เกาะม้าทองเพชรผมลิ้นพันละประมาณเนี้ย ใช้ได้ทุกอันผมบอกแล้ว นะแล้วก็การที่จะแบบฟักไข่ได้นะฟักไข่มังกรได้อะ ต้องใช้ลาวาไว้ทุกคน อ่ะ เผื่อมีคนสงสัยแบบจะถามว่าพี่ครับพี่ครับ มังกรนี่ spawn ปกติไหมครับ spawn ปกติครับ แล้วก็ถ้าจะหาไข่มันอะไข่มันจะอยู่แถวๆบริเวณที่มังกรมันเกิดนะทุกคน ประมาณนั้นนะ โอเคอ่ะผมก็ใช้ลาวาเลยนะลาวา bucket นะทุกคน สำคัญเลยนะถ้าเกิดจะ ฟักไข่มังกรนะอันนี้ กดคลิกขวา นะในการฟักไข่นะ คลิกขวาทุกครั้งนะทุกคน แต่ อันนี้ในคอมน่าจะประมาณนี้นะทุกคนคลิกขวานะแต่ว่าใน Android ผมก็ไม่รู้แหละ เราก็กดฟักไปเรื่อยฟักให้หมดเลย นะนี่ แต่ละตัวก็เท่นะ ปรับทิศก่อน แล้วก็ทุกคนเห็นมังกรน้ำแข็งนั้นปะตัวโตๆนั่นแหละ ถ้าเกิดเราต้องการให้มันตัวโตนั้นอะเราต้องหาพวกอาหารที่มันต้องการอะอะไรเงี้ยแบบพวกถ่านอะไรเงี้ย ให้มันจนเรื่อยๆ แล้วจะแบบอีโวจากร่างหนึ่งไปร่างสองแล้วก็จากร่างสองก็ไปร่างสามนะทุกคน ซึ่ง ของ tame บางอันแบบที่ต้อง tame อะที่มันต้องการอะอาจจะ หายากเลยนะ ก็ต้องอดทนให้ได้นะทุกคน อันนี้นั้นร่างหนึ่งอันนั้นร่างสองอันนี้ร่างสามนะโคตรใหญ่อะเนี่ยร่างสาม อ่ะ แล้วก็เกาะเพชรนะ เกาะมังกรอ่ะ มัน ใส่ได้แค่ร่างสามอะมังกรร่างสามแล้วก็เวลาจะขี่มังกรนะต้องใช้ saddle นะทุกคน นะ ผมก็จะขี่มังกรร่างสองนะทุกคน อ่ะผมลืมบอกนะ เอ้ยเดี๋ยวค่อยบอก อันนี้ผมมาอัดทีหลังไงอัดเสียงทีหลัง ประมาณนี้นะทุกคน แบบบินขึ้นนะแล้วกดคลิกซ้ายในการพ่นไฟพ่นละอองน้ำแข็งนะกดแล้วก็กดคลิก เฮ้ยคลิกขวาในการพ่นไฟนะพ่นลูกบอลไฟนะทุกคน โอเค ประมาณเนี้ย แล้วก็กดย่อ มันก็จะมี scavenge นะมันก็แบบเหมือนแบบไปหาไม้หาเนื้อให้นะทุกคนแล้วก็มีปรับแต่งสีได้นะผมจะเลือกเป็น green dye นะเนี่ยประมาณเนี้ยลวดลายก็ดีนะทุกคนเขาทำดีอยู่นะ ผมก็จะส่งให้มันไปหา เนื้อนะ นี่ confirm ไปเลย นี่หายไปแล้วนะทุกคนแอนิเมชันโคตรดีนะ อ่ะต่อมาก็มาที่มังกรร่างสามนะท่านผู้ชม อันนี้เท่นะ ผมบอกไว้แล้วนะไอเกาะมังกรอ่ะมันใส่ได้แค่ร่างสามเท่านั้นนะ ร่างสองร่างหนึ่งใส่ไม่ได้นะ ต้องเป็นร่างสามเท่านั้น อันนี้ก็แบบเป็นคลิกซ้ายนะซ้ายก็แบบพ่นละออง ส่วนคลิกขวาโอ้โหอันนี้แบบเป็นวง AOE นะทุกคนโคตรแรงอะ AOE เลย เอาไว้ทำปรับ มันมี fast travel ด้วยนะ fast travel มันคือแบบเหมือน teleport ได้อะผมก็จะเซตตรงนี้นะเป็น ไงมาหนึ่งนะ <coughs> อ่ะ fast travel นะ ผมก็จะ set new home นะผมก็ home one นะทุกคน home one ประมาณนี้นะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะผมจะลองขี่มาไปไกลๆนะขี่มังกรไปไกลๆ มาดู ผมก็ขี่ประมาณนี้นะ set point ตะกี้นะ ผมก็จะให้มัน teleport fast travel นะ ไป home หนึ่งนะ confirm นะฮะอุ้ยมีฉากสกรีนด้วยโอ้โหมัน teleport มาตรงนี้เลยนะท่านผู้ชม โคตรดีอ่ะท่านผู้ชม เผลอตีอีกว่ะ โอเคส่วน ร่าง3นะ มันจะมีเพิ่มแบบ ไปหาพวกม็อบหาพวกแร่อะไรเงี้ย แล้วแบบผมก็จะเลือกเป็นแบ็คได้นะ ลายนี้ดีอยู่นะทุกคน ผมก็จะส่งมันไปหาแร่นะ ส่วนแบบเรื่องระบบอะระบบของมังกรร่าง2ร่าง3ร่าง1อะ คือมันเหมือนกันเลยนะ เหมือนกันเป๊ะนะทุกคนไม่มีอะไรแตกต่างนะมันเหมือนกัน 100% เลยนะ ก็ประมาณนี้นะฮะมันก็ใส่ได้ประมาณนี้นะ ครับ ใส่ได้วันนี้ ก็ผมก็ใส่เท่ๆนะ ระบบมันก็เหมือนเดิมนะแบบร่าง3ร่าง2เลยนะก็เหมือนกันหมดเลยนะ ปรับเป็นซิดเนี่ย ร่าง1ร่างเนี่ยร่าง1นะ เนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ย นี่ร่าง2นะ ร่าง3นี่ร่าง1ร่างหนึ่งนะ ร่าง2ร่าง3นะ นี่ก็เหมือนกันนะ ร่าง1ร่าง2ร่าง3นะ ต้องแบบให้อาหารมันเรื่อยๆจนกว่ามันจะอีโวนะร่าง1ร่าง2ร่าง3นั่นนะท่านผู้ชม มันก็แบบ ทุกคนก็มองออกอยู่นะว่ามันเป็นมังกรสายฟ้าอันไหนมังกรสายฟ้าไหนมังกรคริสตัลนะ สำหรับวันนี้นะ ก็อย่าลืมไปซื้อนะฮะมันก็ดีมากเลยนะ add-on เนี้ย add-on ตัวเนี้ย สำหรับวันนี้นะขอกราบสวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะบ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนครับก่อนที่จะไปนะฮะฝากกดติดตามนะกดติดตามกดนะ กดปุ๊บนะ กดกระดิ่งด้วยนะทุกคนกดกระดิ่งนะ กดแจ้งเตือนกันทั้งหมดนะทั้งหมดนะ ประมาณนี้นะท่านผู้ชม ภาพอาจจะแตกนิดนึงนะ สวัสดีครับอันนี้นะวันนี้ กดไลค์ด้วยนะกดไลค์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะ ติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้แค่นี้นะฮะ บ๊ายบาย